อุบัติเหตุชนแล้วหนีนะฮะอยู่ที่ปทุมธานีนะครับคุณผู้ชมฮะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยเหตุเกิดเมื่อคืนนี้4 ทุ่มตำรวจสภ.คูคตได้รับแจ้งบอกว่ามีแท็กซี่ชนคนเดินข้ามถนนมีผู้เสียชีวิตเหตุเกิดบริเวณซอยลำลูกกา 69 ถนนลำลูกกาคลอง 4 มุ่งหน้านครนายกนะครับโดยที่เกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำ CPR ผู้หญิงคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ภายหลังเสียชีวิตทราบชื่อเนี่ยนะฮะก็ชื่อนางนิ่งหน่องเป็นคนสปป.ลาวอายุ 34 ปีนอกจากนี้ยังพบเด็กอายุ 5 เดือนนะครับส่งเสียงร้องเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งโรงพยาบาล ห่างกันประมาณ 500 เมตรตรวจสอบพบรถแท็กซี่สีเหลืองสภาพรถบังโคลนซ้ายพังยับเยินกระจกรถมีรอยบุบ นายอมรินทร์บุญต่อเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ยืนรอให้การกับทางตำรวจ หลังจากขับรถหนีไปไกลจากจุดเกิดเหตุจนมาเกือบถึงคลอง 5และมีพลเมืองดีสามารถสกัดจับแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้นะไม่ได้จอดเองนะมีคนมาช่วยจับ จากการสอบถาม นายวิวัฒน์ซึ่งเป็นนายจ้างของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกจ้างของเขาทำงานอยู่ร้านอาหารตามสั่งหลังเลิกงานก็จะเดินข้ามถนนนะก็เดินตรงทางม้าลายเนี่ยเดินอุ้มลูกข้ามถนนเพื่อจะกลับที่พักซึ่งที่พักก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนขับแท็กซี่หลังจากที่ชนแม่ซึ่งอุ้มลูกข้ามถนนแล้วหนีเนี่ยนะฮะก็หนี ตั้งแต่คลอง 4ที่ชนเนี่ยจนไปถึงเกือบคลอง 5เนี่ยนะมีพลเมืองดีขับขี่รถตามไปและช่วยกันสกัดจับและแจ้งตำรวจมาควบคุมตัว ทางตำรวจก็นำตัวคนขับแท็กซี่เนี่ยไปสอบสวนนะครับ ส่วนศพเนี่ยก็ นำส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อญาติเพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปผู้ตายเนี่ยเป็นคนสปป.ลาวนะครับแล้วก็ลูกน้อยก็อายุเพียงแค่5 เดือนเท่านั้นเองก็ต้องมาสูญเสียแม่ไปนะฮะ